โปรแกรมถ่ายทอดสดวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบห้า วันที่ ยี่สิบเจ็ด สค หกสิบแปด เช็คโปรแกรมการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบห้า รอบแรกวันพุธที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีแข่งกี่คู่รับชมถ่ายทอดสดช่องทางไหนบ้าง ศึกวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบห้า เอฟ ไอ วี บี Women S World Championship สองพันยี่สิบห้า จะมีขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม ถึง เจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีทีมเข้าร่วมทั้งหมด สามสิบสอง ทีมแบ่งออกเป็น แปด กลุ่มกลุ่มและ สี่ ทีม เพื่อหาทีมอันดับ หนึ่ง และ สอง ผ่านเข้าสู่รอบ สิบหก ทีมสุดท้าย ซึ่งประเทศไทยรับหน้าที่เจ้าภาพ โดยมีเซอร์เบียเป็นแชมป์เก่า การแข่งขันจัดขึ้น สี่ เมืองหลักได้แก่กรุงเทพมหานคร นครราชสีมา เชียงใหม่ และภูเก็ต โดยในรอบน็อกเอาท์ตั้งแต่ สิบหก ทีมสุดท้ายเป็นต้นไปจนถึงรอบชิงชนะเลิศ จะใช้สนามอินดอร์สเตเดียมหัวหมากเป็นสังเวียนหลัก โปรแกรมวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบห้า วันพุธที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กลุ่ม อี เวลา สิบหกนาฬิกา ตุรกีพบ แคนาดา เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที บัลแกเรียพบ สเปน สนามชาติชายฮอลล์สนามกีฬาเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษา จังหวัดนครราชสีมา กลุ่ม F เวลา สิบหกนาฬิกา โคลอมเบียพบ เม็กซิโก เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที จีนพบโดมินิกันถ่ายทอดสด พี พี ที วี เอช ดี สามสิบหก สนามศูนย์ประชุมนานาชาติจังหวัดเชียงใหม่ กลุ่ม H เวลา สิบเจ็ดนาฬิกา ญี่ปุ่นพบเซอร์เบียถ่ายทอดสด พี พี ที วี เอช ดี สามสิบหก เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที ยูเครนพบ แคเมอรูน สนามอินดอร์สเตเดียมหัวหมากกรุงเทพมหานคร กลุ่ม G เวลา สิบเจ็ดนาฬิกา เคนยาพบ เวียดนาม เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที โปแลนด์พบ เยอรมนี สนามยิมเนเซียม สี่พัน ที่นั่งศูนย์กีฬาสะพานหินจังหวัดภูเก็ต